ไปดูอีกหนึ่งข่าวที่น่ายินดีนะคะ ต้อนรับเทศกาล High Season เลยค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับ ทางกงสุล สิบแปด ประเทศนะคะ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความมั่นใจ ถึงการเตรียมความพร้อมในการดูแลและต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเทศกาล High Season ที่จะถึงนี้ค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ทางพลตำรวจโทสุคุณ พรหมายน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญา โฆษกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ และรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ แจ้งต่อสื่อมวลชนนะคะ ถึงการประชุมเชิงปฏิบัติการในการเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาล High Season ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ระหว่างตำรวจท่องเที่ยว สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และเจ้าหน้าที่กงสุลมากกว่า สี่สิบ คน จากสถานทูต สิบแปด ประเทศ อันได้แก่ออสเตรเลีย เบลเยียม สหราชอาณาจักร สาธารณรัฐเช็ก เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี ฮังการี ไอร์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก โมร็อกโก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ สโลวาเกีย และสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งได้จัดขึ้นให้มีในวันเดียวกันในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ ซึ่งผลการประชุมนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย และเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งทางพลตำรวจตรีอภิชาตินะคะยังได้กล่าวอีกด้วยว่าการประสานงานกับหน่วยงานระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในการประชุมเชิงปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นเพียงมาตรการหนึ่งเท่านั้นในการดูแลนักท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวในภาพรวมทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องต่อ ไอ ซี พี ที ก็ยังต้องทำอย่างอื่นต่อเนื่องต่อไปด้วยนะคะเพื่อให้การท่องเที่ยวไทยมีมาตรฐานสูงยิ่งขึ้นไปอีกทั้งนี้ในส่วนของการดำเนินการทั้งหมดก็เป็นไปตามกรอบนโยบายของทางรัฐบาลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้มุ่งเน้นให้การท่องเที่ยวของไทยเป็น Top of Mind ของโลกอย่างต่อเนื่องและต่อไปนะคะนอกจากนี้ค่ะทางท่านโฆษกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีอภิชาตินะคะยังได้กล่าวเสริมอีกด้วยว่าผู้แทนจากสถานทูตที่เข้าร่วมในการประชุมเชิงปฏิบัติการทุกท่านก็ได้ชื่นชมแนวคิดและการประชุมของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นอย่างมากที่ได้สร้างความเข้าใจมากขึ้นสำหรับการทำงานของตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในปัจจุบันและอนาคตซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่ถือว่าเป็นการหารือกันอย่างใกล้ชิดแบบตรงไปตรงมาระหว่างตำรวจสองหน่วยงานกับเจ้าหน้าที่กงสุลจากสถานทูตของต่างประเทศนะคะเมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศก็ถือว่า เป็นไปอย่างน่าประทับใจนะคะเพราะว่าถือเป็นครั้งแรกค่ะที่ทางกงสุล สิบแปด ประเทศนะคะรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คนค่ะได้มานั่งฟังการบรรยายหน่วยงานจากภาครัฐของไทยเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาเที่ยวประเทศไทยนะคะซึ่งบรรยากาศการตอบคำถามกันไปกันมานะคะระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐของเราและเจ้าหน้าที่กงสุล สิบแปด ประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปอย่างดีแล้วก็น่าประทับใจมากนะคะหลายๆท่านก็ให้ความสนใจและมี feedback ที่ดีกับงานที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกันค่ะ
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทย สำหรับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว สำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำหรับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้จริงๆแล้วเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการ ระหว่างตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและก็เจ้าหน้าที่กงสุลจากสถานทูตต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยรวมทั้งหมดสิบแปดประเทศ มีสิบห้าประเทศเนี่ยมาจากกลุ่มประเทศยุโรปนะครับอีกสามประเทศก็มาจากออสเตรเลียมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็มาจากโมร็อกโกซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่ประชาชนของประเทศเหล่านี้เป็นกลุ่มลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวสำคัญมากเลยที่เดินทางมาประเทศไทยจริงๆแนวคิดของการจัดประชุมในวันนี้นะครับเป็นแนวคิดมาจากสถานทูตเบลเยียมที่เขามีความคิดว่า มันใกล้เวลาแล้วที่ถึงกับ High Season ถึงฤดูการท่องเที่ยวซึ่งประมาณตุลาคมถึงถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจากยุโรปเนี่ยจะหนีหนาวมาเที่ยวที่นี่เพราะฉะนั้นเขาจึงมีการเตรียมการว่าตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย รวมทั้งสถานทูตของเขาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กงสุลซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลนักท่องเที่ยวของคนชาติของเขาเนี่ย เขาจะช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างซึ่งถือเป็นการเตรียมการที่ดีก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ซึ่งก็เลยเราก็มีการประสานงาน สถานทูตทั้งหมดรวมทั้งสิบแปดประเทศเนี่ยมาหารือร่วมกันว่า เรามีมาตรการเตรียมการอย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรในการดูแลนักท่องเที่ยวที่ที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยซึ่งแน่นอนครับเขาอยากฟังว่าตำรวจท่องเที่ยวทำงานแบบไหนตำรวจตม.ทำงานแบบไหนซึ่งคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกับตำรวจที่ทำงานในสถานีตำรวจทั่วไปเนี่ยทำงานแตกต่างกันอย่างไร เราก็ได้มีการอธิบายความให้ฟังนะครับว่า ตำรวจท่องเที่ยวเรามีภารกิจอย่างไรบ้างตำรวจตม.มีภารกิจอย่างไรบ้างเรามีความแตกต่างจากตำรวจท่องเที่ยวอย่างตำรวจพื้นที่อย่างไรนะครับแล้วก็เรามีกำลังพลกี่คนเรามีความพร้อมแค่ไหนซึ่งผลการประชุมในวันนี้เป็นผลการประชุมที่ได้ feedback กลับมาดีมากแล้วครับทุกสถานทูตเนี่ยให้ความพึงพอใจและบอกว่าอยากจะให้จัดลักษณะของการประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างนี้อีกเพราะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจว่าเขาจะได้กลับไปบอกคนชาติของเขา เขาได้กลับไปบอกรัฐบาลของเขาว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นซึ่งอาจจะหลายคนอาจจะไม่ได้มาหลายครั้งแล้วหรือหลายปีที่ผ่านมา จากสถานการณ์โควิดกลับมาครั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นก็ได้ก็จึงกลายเป็นความพร้อมอย่างหนึ่งเป็นการเตรียมการที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยครับ เราให้ความรู้ว่าตำรวจท่องเที่ยวเรามีสรรพกำลังอะไรบ้าง เรามี มาตรการอะไรบ้างเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างและอนาคตที่สำคัญที่สุดคืออนาคตเนี่ยเราจะมีอะไรผมต้องย้อนความอย่างนี้นะครับว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยองค์การการท่องเที่ยวโลกเขาแจ้งประเทศสมาชิกแล้วนะครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์การการท่องเที่ยวโลกด้วย